คู่แท้ๆไม่มีฮะ คู่ที่คู่จริงๆคือ คือผู้ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
นั่นแหละคู่จริงๆถ้าจะอ่านเนื้อคู่ก็อธิษฐานเรื่อง ผู้ที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลในปัจจุบันไปอนาคต
ครับ อืม คือคบกันก็พากันไปในทางที่ดีขึ้น
ถูก
ชีวิตต้องดีขึ้น
ถูก
แต่คู่กรรมล่ะครับ
คู่กรรมก็คือรักกันแล้วก็ฆ่ากัน มันเป็นกรรม <laughs> มันเป็นกรรมที่อภัยได้ยาก
อย่างคู่กรรมนี้ก็แสดงว่าเคยทำกันมาก่อนตั้งแต่
ทั้งรัก ทั้งรักด้วย
รักด้วย
ทั้งเกลียดด้วย
โอ้
อ้าวไม่ไม่ก็รักกันไหมล่ะ
รักครับ
นำมาทำไมฆ่ากันนะ มันมีสองขึ้นไหม เออ
อืม
ถ้าไม่ฆ่ากันก็ ด่ากันอ่ะ แต่ถ้าฆ่ากันก็อภัยกันยากหน่อย
อืม
ในอนาคตนะพูดถึง
ครับ ทำไมความรักถึงเปลี่ยนถึงเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังได้ครับหลวงตา
เพราะเขาไม่เขาไม่เข้าใจเรื่องความรักไง ความรักจริงๆท่านบอกว่า เองต้องรักตัวเอง
ครับ
นั่นแหละความรัก ถ้าเองรักตัวเองแล้วเองจะทำตัวให้เป็นทุกข์ไหม
อืม
ง่ายไหม
ครับ
ง่ายใช่ไหมเออนี่คือความรักจริงๆนะ ตัวรักตัวเองไหมล่ะ
ครับ
อืม ตัวจะไปยึดไหม
อืม
ยึดไม่ได้นะ
ครับ
ถ้าเขาไปแล้วตัวเป็นทุกข์แน่นอน ใช่ไหมเออ ถ้าตัวมองปุกเป็นธรรมชาติก็คือไปก็ได้ไม่ไปก็ได้
ครับ
ก็ยังรักอยู่
อืม
ใช่ไหมล่ะเออรักก็รักนะไม่ใช่ทุกข์
ครับ
มันคนละคลื่นไง
อืม แต่คนทุกวันนี้เป็นทุกข์เพราะความรักกันเยอะ แล้วก็ผิดหวังฆ่าตัวตาย
เขาไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจไง
ครับ
ถ้าเขาเข้าใจเขาก็จะก็รักทุกคนแหละ